สับจวด สับยกดิ ลื่น <laughs> ลื่นขี้ตมครับ ป๋าเด่นคนดัง พยายามอย่ายืน อยู่แต่จุดเดียวนะต้องขยับป๋าเด่นเสียวแล้วนะป๋าเด่น <laughs> รับอาจารย์นั่งดูแล้วครับ อร่อยจัด สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC นะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งครับ สวัสดีปีใหม่สวัสดี FC ทุกท่านครับ ปีใหม่นี้ขอให้ FC สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนโชคโชคกันมาในปี68ครับ เดี๋ยววันนี้พามาอยู่กับป๋าเด่นกับเสี่ยหยวน ลอกสระเก่านะ จัดสระเก่าแล้วครับ นี่ ลุยขี้ต้มลุยขี้ต้ม โอ้ดูเสี่ยหยวนลงไปแล้วเนาะ ลงข้างล่างแล้วเนาะ นี่สระเก่านะครับ ขี้ตมล้วนๆลอกขี้ตมนะ เดี๋ยวลองไปดูใกล้ๆ ออกงานแรกครับ ออกตอนท้ายปี เจ้าโคมัสสุ PC100 นะน้องเล็กน้องเล็ก น้องเล็กของทีมงาน ขับโดยป๋าเด่นครับป๋าใหญ่ขับเองนะ วางเครื่องใหม่มาเลยนะคันนี้นะ เป็นเครื่องที่3แล้วครับ ป๋าเด่นไม่ซ่อมนะ จัดใหม่อย่างเดียวครับ นี่ โอ้เสี่ยหยวนเลย ขึ้นไหวไหม เอาน้องฟอร์ดวิ่งปากบ่อนะ เถ้าแก่น้อยวิ่งปากบ่อคันเดียว สังเกตที่ล้อก่อนนะ ล่าลายแล้วนะ สะเทือนขี้ตมหมดแล้วเนี่ย ปากบ่อปากบ่อ สับระเบิดสับระเบิด จวด สับยกดิ วิ่งลื่น <laughs> ลื่นขี้ตมครับ ดินแข็งโป๊กนะแต่ว่าขี้ตมที่ลื่น ไม่ต้องสืบเลย โอ้ ระดับอาจารย์นะสองคน สองคัน ไม่มีจมครับ ลุยขนาดไหนก็เอาอยู่นะ เจ้ามาร์คทีปีศาจขับด้วยเสี่ยหยวนครับ นี่เวียงดินส่งต่อให้ป้าเด่นนะ โอ้โหขี้ต้ม เสียวขี้ตม หลุดจากปุ้งกีมานี่เต็มๆเลยนะนี่ถอยก่อนดีกว่า นี่ครับโดยป้าเด่นครับ ป้าเด่นคนดัง ดูสภาพก่อนครับสภาพหน้างานนะ จะเอาให้เสร็จวันนี้เลยนะ เอาไปยังไงที่เสี่ยหยวน เสียงเครื่องนิ่มมากนะ จัดเครื่องใหม่มา <laughs> ขี้ตมล่วง ตูดระเบิดอีกเอ้า ถ่ายวนไปวนมานะ โอ้ฝุ่นนะวัน ไปไหนหนูโอ้ เสี่ยหยวนจะจมนะ อุ้ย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  จมแล้วไม่จมไม่จม ขึ้นไปเอามุมที่สาม พยายามอย่ายืน อยู่แต่จุดเดียวนะต้องขยับไปเรื่อยครับ ขยับบ่อยก็ไม่ได้นะ เสี่ยงงานนี้เสี่ยงคนอ่างนะ ไม่จ้วงดินมาแล้ว เกือบจมเกือบจม เอาดินแห้งยัดนะ บาเดนเสียวแล้วนะบาเดน <laughs> เอา มา กลับมากลับมา นี่ต้องยืนบนไม้นะ รับอาจารย์ครับ ต้องยืนบนไม้นะปกติต้องใช้ไม้สักสามท่อนนะ อย่างน้อยสักสามท่อนนะ ปั่นแท็กปั่นแท็ก ดินแห้งยัดอีกนะ นี่ ระดับอาจารย์ครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนค่อยๆนะ ไปเรื่อยๆครับค่อยๆไปเรื่อยๆไปทีละนิด ใจร้อนงานนี้จมแน่นอน โอ้ โอ้ มันจัดมันจัด <laughs> ถ้าปั๊มไม่แรงเมื่อกี้นี่เรียบร้อยเลยนะ มีแต่ปั๊มแรงครับ ประเด็นแค่เช็คถึงนะแมคโครแต่ละคัน นานๆจะได้ออกงานคู่ครับ นี่ สังเกตดูปุ้งกีนี่จะคนละทรงนะ ของโกเบกับของโคมัสสุนี่คนละทรงนะ นี่ อ่ะเกียร์แล้วเดี๋ยวเสี่ยหยวนจะดึงตัวเองขึ้นมานะ มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆป๋าเด่นนั่งดูแล้วป๋าเด่น รับอาจารย์นั่งดูแล้วครับ รีดมุม เป็นมุมที่3นะ มา ทำอะไรทำเริ่มอีกวะ อ๋อมันมีเบลิมตรงนั้นน่ะ ต้องเก็บเบลิมให้เขาด้วยครับ จ้วงมา ยัดไล่ขี้ตมมาเรื่อยๆนะ บาเดน อร่อยจัด โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ รอติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ